หรือว่าต่อให้เลยภูมินะ
โอ้โห
โอ
โอ้โห้
ย
โอ้โห้
โอ ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหดูท่าเดินนี่ท่าเดินนี่ไง กูบอกให้มึงทำงาน
ดูกูไม่ได้หรอก
นี่ เอาเอาชุดสีไหนดีกว่า
โอ้ ไอ้เชี่ยไอ้ควบสีขาวกูอยากเป็น smooth criminal
เอาได้ได้ได้ ไม่ลองเลย
อี smooth criminal ไอ้เหี้ย โคตรเท่เลยสัตว์ โอ้
พี่ไมเคิลแจ็คสัน
ผู้ซันไปตอนเช้าไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเงี้ยละ
โอ้นี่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 ระเบิดระเบิดนี่ได้ระเบิดระเบิดเลย
ด่านไหนที่มัน นี่ระเบิดระเบิด โอ้ยหล่อระเบิดระเบิดเหี้ยกูโคตรเท่เลยเฮ้ยทำไมมุซันมันไม่เป็นสีกากีเหมือนคนอื่นวะเอ้ย
นี่เอามึงมึงมึง มึงมึงมึงดูนี่นะดูท่าเดินนี่ท่าเดินนี่ไง มึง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 ยิง
Smooth criminal ชาติชาติชวนมึงเห็นกูเปล่ามึงเห็นกูเปล่า ไอ้เหี้ย
แล้วมันขวัญไม่เป็นสีขาวแล้วโคตรเท่
Smooth criminal อันนี้กดเฉยๆจะเป็นอย่างนี้ต่อได้ไหม
เออ
ต่อไม่ได้เดี๋ยวเรากูชาร์จปานก่อนถ้าชาร์จปานกันเป็นไงวะ
ได้ นี่
โอ้ Smooth criminal โอ้โหแล้วมันเดิน กูโคตรชอบเหี้ยท่าเดินแม่งไอ้เหี้ย โอ้โห ไปภูมิมาสู้เลย
มามามารู้แล้ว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 
มา Smooth criminal Smooth criminal
โอ้ผมรู้หรอกกูจะตีตอนไหนล่ะ
Smooth นี่นี่ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ย
อืม โอ้ย
โอ้ยปุ๊บปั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 ๊บนี่แรงอยู่นะไอ้เหี้ยมุซันน่ะ
โอ้ยโอ้ย อุ้ย มูซันมันเอาเรื่องอยู่เลยเนี่ย อ่า
เฮ้ยเย้ย
นี่เลยกูใจได้ไม่ตายก่อนเลย
โอ้จะไม่ตายเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยมึงคิดมึงจะชนะเหรอ
มึงไม่ต้องสนตัวนะกู เฮ้ย โอ้แซ่โลหิตนิลกันไอ้เจ้าโคตรเท่
นี่
ว้า
เย็ดเฮ้ย
แล้วโอ้นี่เท่นี่เท่นี่เท่
โอ้ อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยคิมิโนะ
เกือบตาย
เอาคนเหี้ยเลย
วิเลียงจังวะ
อ๋อลืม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 
เฮ้ย
Smooth criminal
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรนี่นี่นี่เอาเอาดิเอาดิเอาดิโอ้
โอ้ยโอ้ย
so beat it oh just beat it I better certified the fun sports way I'm better certified for the fun fun
นี่ไง โอ้ย เป็น
just beat it
เป็นร้อง เป็นเพลงเลยเฮีย
so beat it โอ้กูชอบแกจะตายมันก็ยังสันอะ ออกไปไอ้เหี้ย
เอ้ย
อืมอ๋อไม่ถึงไอ้สัตว์
โดนกู นี่ไง
ยาวก็ไม่ยาวสั้นก็ไม่สั้นไอ้เหี้ย
อือ อืออือ
อะไร
อือ
โอ้ย โอ
เออโอ้้ย
โดนด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหอีกแล้ว
อืมงานกูซ้ำ
กูกลัวกูกลัวกูกลัว
<laughs>
โอ้ยแซ่เราหินดิลกัน มันไม่ค่อยเท่หรอกแต่มันเท่ตรงมุสันมันหันอย่างเงี้ยเท่ตรงนี้ไหม
อุ้ย แต่มึงไม่ตาย
ไม่ตายเลยเอ้ย โอ้ยคิมิโนะ
อุ้ยเอ้ยได้ก่อนกู
สมูทคิมิโนะ เหี้ยอะไรวะ นี่นี่นี่โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
<laughs> เป็นคนน่ากลัวไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
เฮ้ยสมูทคิมิโนะโอ้ท่ามันใกล้ไอ้ควาย
นี่ไง
ท่ามันใกล้ไอ้สัตว์
<laughs>
มูนวอล์กมัน
อืมพุ่งพุ่งแบบไม่รู้ตัวจู้
ปึ๊บ ไอตัว
คือกูเล่นอยู่แค่นี้แหละ เฮ้ย
Smooth criminal
บูจิมิโน <laughs>
Smooth criminal Smooth criminal
โอ้ย โอ้ย
โอ้ท่าเจ๋มึงไหม
โอ้ย
นี่เอาแพ้กูเลยเหี้ยเอ
โอ้ยแม่ง้เอ้ยไปขึ้นแจ็คสันเก่งจังวะไม่ล้มหรอก
ย ไม่ล้มมันไม่ล้ม โอ้ smooth criminal โอ
โอ้้ยบอกนี่บอกที่ฟาดหัวกูระเบิดอะ
โอ้ยบักอันนี้ละ บักอันนี้ละขามันขาหน่อยๆกูสันมันว่า มันขาหน่อยๆ มากับเพื่อนกูด้วย
เออ อ๋อนี่คือวัน
มากับซานิมิ
วันอิมก่อนที่ระเบิดแล้วมาทันตอนเนี้ย
ใช่ก่อนที่ก่อนที่ระเบิด โอ้ยบักไฮนี่แหละที่มันขาดน้อยๆเวียนมากับตาเลย
โอ้ย นี่ไง
เฮ้ย
อืมโอ้ยไม่ถึง
เอาไม่โดนเฉยเลยปั๊บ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 อืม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  เฮ้ยเหี้ยเปล่า นี่นี่อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงไอ้เหี้ยมุสันแม่งก็ไก่
อืมสุคุนะ อืม
เหี้ยค่ะ
อืมสุคุนะ
ไปอืมโอ้
เออ
ย โอ้ย
โอ้ยฮีโร่ด้วย
มูนคิมิโนะ นี่เลยสัตว์ อืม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  เฮ้ย
โอ้ย
อะไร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 อืมอืมอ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 ม
ชิบหายละชิบหายละโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยกูลืมคอมโบไปแล้วอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่โซโซชินาโตกะเซ
อืมเอากูอยู่ไหนเอา
อืมมึงอยู่นี่มึงอยู่นี่
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน โอ้โหกูตาย
อืม แม่โอ้ยปากกานี่แหละมูซัน มันขาดหน่อย
โอ้ย
โอ้ยมึงว่ะมึงรู้หรือเปล่าว่ากูวางระเบิดตั้งนานกว่าจะเสร็จ แต่น้อยกูต้องมาตายเพราะฝีมือมึงปุ๊บ
โอ้
อุ้ยโอ้ถ้ามันโดนท่านี้จริงๆแล้วแม่งตายเนี่ยยี่มูซัน
ตายอยู่ว่ามันก็ฟื้นคืนมาได้
ตายตายทำไปเลยเดี๋ยวมันก็เช้ามันก็ตายเองเลย
อ๋อเดี๋ยวกระโดดทับมันเรื่อยๆอยู่วะ
แม่งกูก็โดดทับแม่งอย่างนี้เรื่อยๆเลย แม่ง
โอ้
คือมึงเก่งมันวะ
มุซันกูต้องชนะบ้างแล้ววะไอ้เหี้ย
คือมึงเก่งวะแม่งมาดึงคอกูอ่ะมึงนะ
โอ้ ย โอ้ ยมาดูมาดู
โคตรรวมนาดมึงไอ้สัตว์
เคย กูบอกให้ทำประโยชน์มึงนี่กูตามถึงหมู่บ้านเลย
กูก็ทำแล้วไอ้เหี้ยถ้ามึงฉลาดหน่อยแล้วมึงสั่งให้อสูรทุกตัวไปรุมแม่งก็จบแล้ว มึงให้ไปทีละตัวสองตัวมันก็ตายดิเหี้ย มึงโง่ เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหมึงรู้ กูลืมคอมโบเมื่อกี้นี้
อือ
เฮ้ย
อือเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยังกูนายเหนือหัวมึงเนี่ย
โอ้ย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 
งึงงึงงึง
โอ้จริง
อ่าเรียบร้อยอืมอืม
โอ้เสียเฟรมผมมันบักเกียนเลย โอ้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 
โอ้ย
เก่งบอกมึงเก่งบอกมึงเก่งบอกฮะฮะฮะอืมแม่งเอ้ยโอ้ยไอ้ท่าแม่ง
โอ้ย <laughs> ชิบหายละ
ฟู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 
อืม
โอ้ยโอ้ยเอ้ยพลาดสัตว์
เฮ้ย
โอ้ย
เอ
โอ้ใจเลยวะ
อ กูบอกให้มึงทำงาน
เ
<laughs>
กือแตกเหี้ย ตายไปเนี่ย
โอ้
ไม่น่าถาม พูดแบบว่าแต่เนี่ยเท่หน้ามันเท่แต่ท่าไม่เท่
เออทีที
อืม
อืมเตะเลยเตะเลยชิงชิง
อืมโอ้ยเย้ ย โอ้โอ้
นี่ไง โอ้โห เฮ้ยสัตว์
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์นี่โคตรลบอำนาจ โอ้ลมมันตุกอย่างไรเย้ยยังดูไม่ออกไอ้สัตว์
อืมนี่นี่นี่
ตัวเป็นคนน่ารำคาญเลยเหี้ย
นี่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 
โอ้
โอ้กูลืม
ไม่ดูหรอกเหี้ยไม่ดูหรอกสัตว์อืม
เอา เอา
ไม่ดูหรอกเออ
อืมนี่
ตายเลยเหี้ย่
นี โอ้ยเป็นแค่ลูกน้องเป็นแค่ลูกน้อง
โอ้ แม่ง ไม่ชนะแม่งไม่ได้วะเหี้ย
โอ้
ไหวดูแบบผู้ซันกูเก่งเท่าไหร่หรอกกูต่อยแล้วก็เป็นปลาอะไรเหี้ย
ถ้ามึงชนะกูได้มึงก็เป็นราชาอสูรแล้วนะตอนนี้
กูจะเป็นกูจะเป็น
นี่เตะเลย
เออ โอ้ โอ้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 อืม
โอ้โห
อืม เฮ้ยเหี้ยดิ
เฮ้ย จับเลย
โอ้ย
บีบอืม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจริงเหรอ
ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อย
โอ้ ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยเย้
เอ อโอ้โหตัวมันเก่งจังวะ
ตัวมันเก่งมากเลย
มุจิ ตอนไหนอ่ะ โอ้ยจิ๋วหาย
มึงอะระวังมึงอะระวังกูวางเอาไว้แล้วไอ้สัตว์
ตอนไหนอ่ะอุ้ย
อะไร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 โอ้เซฟด้วย
อุ้ยโอ้เดฟแคนเซิลได้ด้วย ไอ้เหี้ย
เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆอืมอืมอื
มึงก็ทำมันเก่งเกินไปนะบางทีทีมงาน
มโอ้ดูคอมโบไงวะ
อืม
คอมโบเป็นยังไงวะ นี่โอ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย้ เฮ้ยทำไมเปรียบมึงก็เร็วเหมือนกันเนี่ย เอ้ย
โอ้ย
อืม
ยังไม่ทัน
ฟัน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 
โอ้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 
โอ้ยเหี้ยหมดละ
<laughs>
อือ
โอ้ย เฮ้ย
อือ
โอ้ยสัตว์เอ้ยตาโคตรเหี้ยเลย ปล่อยอย่างนี้แหละ
นี่ไงเตะเลยโอ้โห
โอ้ย ไอ้
มันฟุกหมดเลยเว้ย
โกงเลย
เออ
มันว้ามาเลยสัตว์ท่าอย่างงี้ว้ามาเลยบ้าเปล่า
เออ
เฮ้ยอะไรวะ อืม อืม
เฮ้ย
อีดีดี
มึงจะแดดเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัส
เอาปล่อยมันลงไปเองอย่างนี้แล้วมันสนุกดี
อืมท่านสุคุนะกูคือสุคุนะ
ต่อดูดูมันต่อให้เลย ดูมันต่อให้เลย นี่ไงดูมันต่อให้เลยภูมิดูมันต่อให้เลยภูมินะ
โอ้โห โอ้โห
โอ
โอ้โห้
ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหครึ่งหลอด
ต่อให้เลยเหี้ยเอาเปิดด้วยเนี่ยเอา เอามึงมึงอะไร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 
หยุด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 
เฮ้ยสมูทกินเหรอเว้ยยังไม่พลาด
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
พลาดจริงเหี้ย อ้าวมึงก็พลาดแล้ว
สัตว์เอ้ย อุ้ยเชี่ยตายวะ
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้
โมจิอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นกูรู้มึงจะทำยังไงโมจิ
ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ยมันกากเลยปากกาเนี่ย
เออ
นี่ เข้าไปในปราสาทแล้วความเกลียดกูเจอมึงคนแรกก่อนนิกายอีกอะบอกเลยเหี้ย โอ้มุสันมันบางเสียมันก็เหมือนเหมือนศูนย์ทั่วไปละ บาง เร็วคุ้มเลย
ไอ้เหี้ยตายเลย กูกำลังรอดูโอ้ยกูเอ้ย
เนี่ย เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เอ้านี่ก็โดนดิครับนี่ก็โดนดิครับนี่ก็โดนดิครับ
โอ้โห โอ้ โอ้
นี่ก็โดนดิครับ
อย่างนี้ก็โดนสิครับ
อ้าว โดนอะไรครับ เอ้ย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  เอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค กูรับได้
โอ้โอ้อย่่าอย่าทำอย่างนั้นท่านผู้ชมผมขอโทษ
นี อืมเอ้าโว้ย เอา
เออ
อะไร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 ครับ
หยุดก่อนหยุดก่อน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ข้าสังหารเกมทิศ
อะไรอะไรโอ้ยไอ้เหี้ยมันกดรอเลยสัตว์
เออท่านผู้สัน เออ
โอ้ตายจริง
มักใส่งานกู
อยากให้ตายเลยกู เว้ยไม่ถ้าภาษาภาษามันเขาเติมภาษาแล้วได้วะเออ
เออ
ดีดีดี
หลังชินตาสังหารเกมทิศมานะ
เออท่าสังหารเกมที่มันอะ อยากได้ร่างใหม่แล้วว่ะไอ้เหี้ยที่มันท่าสังหารสะเก็ดเงินนั่นน่ะอยากใช้เลย
เออ